มันเข้าใจยากอยู่แล้ว
สวัสดีนะทุกคน ไปมินนี่ไปกันเร็วเดินพร้อมกัน เดิ
อ้า
น
ย
รอเราก่อน หยุดเดินแป๊บนึง ไปเดิน
เราจะเดินช้า
นี่อะไรอ่ะถามก่อน ต้องมีคริสตัลของแต่ละ dungeon เหรอ เหลือง
ว้าวมันมีบาเรีย
มา เราสร้างแล้วเข้ามาเลย
นาคมขึ้นมาดิ ขึ้นมา
เราสร้างแล้วมันดีเข้ามาเลย
นาคมขึ้นมา อยู่ตรงนี้กันอยู่ตรงนี้กัน
แล้วก็
เด้อ โอ้
มา เริ่มกันเลย อ๋อ อัปเกรด spell ได้ด้วยเหรอ มาขึ้นมาเลย อัปเกรด spell ได้ด้วยเหรอ เออ อัปเกรดได้ด้วยอ่ะ เราไม่ ตอนแรกนึกว่าอัปเกรดไม่ช่วยอะไร
อะไรนะคน
อย่าเพิ่ง จะเตรียม record เดินชิดกันมาอยู่ชิดชิด เริ่ม มาถึง record สำหรับพวกเรานะไม่ใช่ world record เริ่มเลยเริ่มเลย การพุ่งนั้น
High score เหรอ ไม่ใช่ record
เออ time high score ก็ record นั่นแหละไปต่อ มันเกิดปลดล็อก skill mobility ไหม ไปจัดการฝูงพวกนั้นพามันมาใกล้ๆพามันมาข้างหน้า บอกยังโหลดสปลาอยู่อีก
สัตว์ประหลาดอ่ะมันคือคน
เราเลเวล
มันเรียกพวกน่าสงสารว่าสัตว์ประหลาด
ก็ได้ เราเดินไปจัดการตัวข้างหน้าแล้วเราจัดการพวกนี้เอง
เบื่อ พูดช้าเกิน
มาหนึ่งก็เล่นไปเพื่อสนุกนะ ไม่เลยกระโดดอยู่กับที่เมื่อกี้
ถ้าเกิดอีกวันหนึ่งเธอกลับมาดู ต้องเติม25 Robux ถึงจะเข้ามาในเกมนี้ได้เธอจะว่าไง
ไม่เติมอ่ะ
เนี่ยดีละ
กลับไปเล่นฟิช
ในเกมนี้ยังดีเลย ไม่เล่น
ไม่อยากได้ฟิชอัปเดตใหม่อ่ะ
Fish คือ the gold fish เออ gold fish อะเราอยากให้มันมีแบบ gold fish ใหญ่บิ๊กเบิ้ม
<laughs>
แบบใหญ่พิเศษอ่ะ
ก็ทำให้ไซส์มันบิ๊กเบิ้มดิอย่าคิดมาก
เมียวเดี๋ยวมันหดเหมือนไอปลาตัวนั้นนี่ก่อน
ไม่เลยแค่ต้องใช้ King's Rod กับ Enchant
แบบเราไปนั่งช่วยทำแบบแล้วโอเค เดี๋ยวนั้นเราคงขอกิน
ไปจัดการอีกด้านหนึ่งเร็ว โบรเราไม่ช่วยเลย เราอยากได้นี่ด้วย
อันนี้อาจจะ world record อันใหม่ก็ได้นะ
ไม่หรอก
โอ้มัน9 นาทีเลยนะ Slap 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 slap
โดข้ามด่านเบอร์10ไปตรงสะพาน
ก็จะไล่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  Slap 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 slap
เออชนะ record อันเดิมไม่ได้
Nine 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 seven
ตอนช่วยดูทุกคลิปนะ
6 9
และอย่าลืมพิมพ์มาในคอมเมนต์ว่า record highest record เราคือเท่าไหร่
ไอ้อันนี้ highest แล้ว
ยังไม่ชนะดังจี้เลยครับ โบทเธอหลอกเรามันไปข้างหลังทำไมมาเร็ว
กระโดด
เราไม่รู้
กระโดด กระโดด
อย่าทิ้งตัวไหน
I'm so sorry
นี่ไง new record แน่เลย
don't leave me
ไปจัดการมาเร็วจัดการมาเร็ว
on เห็นไหมบอกแล้วว่า record
เออเงียบๆไปจัดการ
เธอก็แบบ ไม่อยากไม่
ต้องเตรียมพร้อม
เนี่ย
หยุด จัดการไม่ใช้ skill กด F อะ
ว้าวมันคูลดาวน์อยู่
หนู
หนูแน่
ไม่ชนะมันเอาเลย ถ้ามันช็อตศัตรูทุกตัวจะเร็วกว่าเยอะ เย้
We don't
ชนะ
World Record อันใหม่
เธอได้อะไร ไม่ใช่ world record new record สำหรับเรา <gasps> เธอได้เหรอ ขอดู
ยะ
ขอหน่อยได้ปะ
ทุกคนเร็ว
จบคลิปแค่นี้ก่อนนะทุกคน
บีบเอ้ย
บ๊ายบาย
6 นาทีเองนะ บายบาย